ค่ะสำหรับข่าวนี้เรามาดูข่าวของเวียร์กันบ้างนะคะ ชาวเน็ตจี้เวียร์ควรออกมาชี้แจงหลังมีภาพเคยร่วมงาน ดิไอคอน กรุ๊ป ดูเหมือนว่า ดิไอคอน กรุ๊ป จะต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบากจริงๆ การถูกกล่าวหาว่าเป็นธุรกิจแชร์ลูกโซ่สามารถทำลายความเชื่อมั่นจากลูกค้าและผู้ร่วมลงทุนได้อย่างมากทีเดียวส่วนเวียร์ ศุกลวัฒน์ก็เป็นคนดังที่ถูกพูดถึงในเรื่องนี้ด้วย การที่เขาเคยเป็นพรีเซนเตอร์อาจทำให้แฟนๆและผู้ติดตามที่รู้สึกเป็นห่วง และอยากจะให้เขาออกมาชี้แจงความเกี่ยวข้อง เพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดซึ่งเป็นเรื่องปกติในวงการบันเทิงที่คนดังมักจะต้องถูกดูแลภาพลักษณ์ของตนเองให้ชัดเจนอยู่เสมอค่ะก็ต้องพูดไปตามความจริงนะคะ คนไหนที่เคยมีประวัติร่วมงานกับ ดิไอคอน กรุ๊ป มาก่อนณเวลานี้มันไม่ใช่เรื่องเล็กแล้วค่ะ ต้องออกมายืนยันตัวตน ต้องมาพิสูจน์ตัวตนกันแล้วนะคะ เรียกได้ว่าหมดเวลาของความสุขแล้วค่ะ เวลานี้เรียกว่าชะตากรรมของใครจะออกหัวออกก้อยก็ต้องมาพิสูจน์กันตามความเป็นจริง เพื่อคืนความยุติธรรมให้กับผู้เสียหายค่ะ เราไปชมภาพพร้อมๆกันเลยค่ะ